วิทยาศาสตร์ไทย ด้วยน้ำพระทัยที่เปิดกว้างและเปี่ยมด้วยพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดังกล่าวแล้ว ทำให้ประเทศไทยของเราเป็นที่เลือก เป็นประเทศที่มีเสรีภาพในการนับถือศาสนาเรื่อยมาจนบัดนี้ จะได้เห็นว่าในกรุงเทพของเรามีวัดพุทธ มีโบสถ์คริสต์มีมัสยิดอิสลามโบสถ์พราหมณ์ที่เสาชิงช้าวัดแขกที่สีลมและศาลเจ้าต่างๆมากมาย โดยที่ทุกศาสนา ต่างก็ปฏิบัติศาสน กิจของตนไปตามความเชื่อถือศรัทธาของแต่ละบุคคล ไม่เบียดเบียนกัน จึงทำให้ประเทศไทยได้รับการยกย่องจากประชาชนโลกว่าเป็นประเทศที่น่าอยู่น่าท่องเที่ยวประชาชนมีอัธยาศัยไมตรีดีงาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งทำให้กรุงเทพมหานครได้รับการคัดเลือกให้เป็นเมืองน่าท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน สำหรับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมประชาชนไปตามหมู่บ้านในชนบท ที่มีมัสยิดหรือโบสถ์ ในวัดพุทธก็จะพระราชทานความช่วยเหลือทนุบำรุงทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกัน มีการพระราชทานรางวัลแก่บรรดาโต๊ะอิหม่ามและครูสอนศาสนาอิสลามเป็นประจำทุกปี เมื่อข้าพเจ้ามีโอกาสได้ไปเยี่ยมประชาชนแทนพระองค์ในเวลาต่อมาข้าพเจ้าก็ยึดถือปฏิบัติเช่นเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเคยปฏิบัติมา ข้าพเจ้ายังจำภาพที่ชาวไทยมุสลิมแต่ละหมู่บ้านมายืนจุดเทียนรอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในยามดึกดื่นค่ำคืนด้วยความห่วงใยเพราะเกรงว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้น กับพระองค์ในขณะที่ทรงขับรถผ่านพื้นที่อันตรายต่างๆข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจซาบซึ้งในความมีน้ำใจของราษฎรชาวไทยอยู่เสมอมิเคยลืม เมื่อข้าพเจ้าได้ทราบว่าขณะนี้มีเหตุการณ์ทำร้ายพระสงฆ์เกิดขึ้นอยู่เนืองๆในขณะออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านของชุมชนไทยพุทธ ไม่เฉพาะแต่พระสงฆ์เท่านั้นที่ถูกลอบทำร้าย แม้แต่ราษฎรชาวไทย และชาวไทยมุสลิมเองตลอดจนข้าราชการครูทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนก็ถูกลอบทำร้ายเช่นเดียวกัน สำหรับข้าราชการครูที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อาสาลงไปสอนหนังสือในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นข้าพเจ้าได้นำเงินที่ท่านทั้งหลาย มอบให้ข้าพเจ้าและเป็นของขวัญวันเกิด ข้าพเจ้าได้นำเงินที่ท่านมอบให้ไปจัดสร้างศูนย์ครูใต้ ขึ้นที่จังหวัดปัตตานี โดยมีการรักษาความปลอดภัยอย่างดีมีห้องสมุดห้องประชุมอเนกประสงค์และห้องสันทนาการต่างๆสำหรับครูที่ลงไปสอนที่จังหวัดต่างๆภาคใต้ได้พักผ่อนหย่อนใจแลกเปลี่ยนความรู้กัน และมีอินเทอร์เน็ตเตรียมไว้สำหรับติดต่อกับเพื่อนครู และญาติพี่น้องทางบ้านมีโรงเรียนในนั้นด้วยสำหรับลูกหลานครู และในบริเวณเดียวกันก็มีฟาร์มตัวอย่างสำหรับประชาชนเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ด้วยข้าพเจ้าจึงมีความซาบซึ้งในทุกๆท่านมากที่วันเกิดท่านได้ มอบเงินให้แก่ข้าพเจ้าเป็นของขวัญ ข้าพเจ้าก็อยากจะบอกกับท่านว่าได้นำเงินนั้นไปสร้างศูนย์ครูใหญ่แล้วซึ่งเป็นที่พึ่งของครูไทยที่ต้องไปสอนที่จังหวัดภาคใต้เข้าไปอยู่ในศูนย์ครูแล้วปลอดภัยทุกประการเพราะว่าข้าพเจ้าได้จัดให้มี ผู้อารักขาล้อมรอบที่อยู่ปลอดภัย ก็มีสตรีชาวไทยมุสลิมที่สูญเสียสามีก็ได้มาขอความช่วยเหลือขอเข้าอยู่อาศัยในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านรอตันบาตูจังหวัดนราธิวาสที่ข้าพเจ้าได้ใช้เงินที่ท่านทั้งหลายให้ข้าพเจ้า ในโอกาสวันเกิดเนี่ยข้าพเจ้าได้สร้างขึ้น เพื่อไว้ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยที่ภาคใต้ จากความเดือดร้อนดังกล่าว ข้าพเจ้าไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นการกระทำของชาวไทยมุสลิม ที่มีน้ำใจเมตตาดังที่ข้าพเจ้าได้เคยรู้จักมาก่อนในการที่ทำร้ายพระสงฆ์ จึงรู้สึกไม่สบายใจมากไม่คิดว่าเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้จะเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราบ้านเมืองของเราซึ่งได้ชื่อไปทั่วโลกว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย เพราะการกีดกันไม่ให้มีการใส่บาตรเช่นนี้ ต้องถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ในการประกอบกิจทางศาสนา ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินข่าวเหล่านี้ก็คงมีความรู้สึกสะเทือนใจเช่นเดียวกับข้าพเจ้า และคงไม่อยากให้เหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราอีกต่อไป ข้าพเจ้าจึงขอโอกาส ขอความร่วมมือจากท่านทั้งหลายในวันนี้ที่มาอวยพรวันเกิดข้าพเจ้าได้ช่วยกันมีส่วนร่วมกันในความคิดหาวิธีที่จะนำความสงบสันติสุขกลับมาสู่ดินแดนภาคใต้ของเราให้ได้โดยเร็วที่สุด ข้าพเจ้าขอขอบคุณชาวไทยทั้งประเทศ ที่ตั้งใจทำความดีและสร้างบุญกุศลในเดือนสิงหาคมเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้กุศลจากการคิดดีทำดีของคนไทยทั้งหลายจงคุ้มครองคนไทยทุกคนให้แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง ขอให้ประเทศไทยเราร่มเย็นเป็นสุข รอดพ้นจากภัยธรรมชาติ และประชาชนทุกภาคสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้อย่างปกติสุขมีกำลังกายมีกำลังสติปัญญาที่จะนำพาประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสืบไป และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยทุกๆคนขอขอบคุณ
ขณะนี้นะคะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินออกจากภายในศาลาดุสิดาลัยพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่โดยเสด็จในวันนี้ค่ะ
ซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ที่โดยเสด็จในวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณค่ะ
ซึ่งทุกพระองค์นะครับได้เสด็จขึ้น รถยนต์พระที่นั่งนะครับและรถยนต์พระที่นั่งนั้นก็ได้เคลื่อนมาอีกทางด้านหนึ่งของศาลาดุสิดาลัยนะครับ ในขณะนี้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระรองพระราชเลขานุการในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โบกผู้ที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลในวันนี้นะครับและตอนนี้ได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชปฏิสันถานกับผู้ที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงเสด็จด้วยครับ
ในวันนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่พวกเราทุกคนนั้นจะได้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ที่ไหนนับถือศาสนาใดพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานความรักความห่วงใยให้แก่พสกนิกรของพระองค์ท่านอย่างเท่าเทียมกันและยังทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปดับทุกข์ร้อนให้แก่ราษฎรในทุกแหล่งแห่งที่เพื่อให้ทุกคนนั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
เปรียบเสมือนกับการที่พระองค์ได้พระราชทานชีวิตใหม่ ให้กับพวกเขาเลยนะครับและในตอนนี้นะครับที่ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้ก็เป็นพระสงฆ์นิกรทั่วทุกหมู่เหล่าทั่วทุกภาคของประเทศไทยครับที่เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าทุกวันที่ 11 สิงหาคมของทุกปีจะพร้อมใจกันเดินทางมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลครับและในวันนี้สองข้างทางนั้นก็ได้เปล่งเสียงทรงพระเจริญตลอดที่ รถยนต์พระที่นั่ง รวมถึงทุกพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาพอดีครับ พระสงฆ์นิกรล้วนแต่ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดนะครับในโอกาสที่นี้เป็นโอกาสที่หายากมากๆเลยครับ จากพระราชดำรัสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานกับพวกเรานั้นนะครับนับว่าเป็นสิริมงคลสูงสุดที่พวกเราทุกคนล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ซึ่งพวกเรานั้นจะน้อมรับใส่เกล้าใส่กระหม่อมและนำไปประพฤติปฏิบัติต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรู้รักสามัคคีทำความดีถวายพระองค์ครับ
ค่ะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศร่วมถวายพระพรผ่านกลอนบทนี้ค่ะ
สองพระเนตรทรงดูแลประชาราษฎร์สองพระบาทญาตราไปทุกถิ่นที่
สองพระหัตถ์ทำนุชาติประชาชีทั่วธานีทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าในนามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
และสำหรับในช่วงนี้นะคะเวลาในการถ่ายทอดของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้หมดลงแล้วค่ะคุณกนชาติเกษมสันต์ณอยุธยาและดิฉันอุรัสยาเพชรสดสิงห์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ